ห้าอันดับผักที่ไฟเบอร์สูง คนไม่กินผักอย่าเพิ่งร้องอี พี่ฟังก่อน อันดับ หนึ่งคะน้าไฟเบอร์ สามจุดสอง กรัม อันดับ สอง ผักบุ้งไฟเบอร์ สามจุดแปด กรัม อันดับ สาม ใบเหลียงไฟเบอร์ แปดจุดแปด กรัม อันดับ สี่ ดอกแคไฟเบอร์ เจ็ดจุดสอง กรัม อันดับ ห้า ดอกสะเดาไฟเบอร์ สิบเอ็ดจุดหก กรัม ทั้งหมดที่พูดมานี้คือไฟเบอร์ต่อปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม ซึ่งปริมาณไฟเบอร์ที่ร่างกายเราควรได้รับอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า กรัมต่อวัน แปลว่าเราจะต้องทานผักจำนวนมากเพื่อร่างกายได้รับไฟเบอร์ที่เพียงพอ และใครที่เป็นมนุษย์เหม็นเขียวไม่กินผักฟังทางนี้ จะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถเติมไฟเบอร์ได้ในทุกมื้ออาหาร และยังทานได้อย่างหลากหลาย ข้าวโอ๊ตเป็นหนึ่งในกลุ่มธัญพืชที่ไม่ขัดสีที่มีไฟเบอร์สูง ซึ่งตอนนี้ข้าวโอ๊ตสามารถหุงได้แล้วนะ และยังมีไฟเบอร์สูงถึง แปดจุดหก กรัม ซึ่งสูงกว่าข้าวขาว เก้า เท่า แถมไปด้วยโปรตีนสูง วิตามิน บี หนึ่ง และธาตุเหล็ก ไม่มีโซเดียม ไม่มีคอเลสเตอรอล กินกับอะไรก็ยังคงอร่อยไม่แพ้กัน